สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ โดยคุณครูเองนะครับ นายวันเฉลิมติวสร้อยนะครับ หรือจะเรียกว่าคุณครูตะวันก็ได้ จะเรียกว่าอตะวันก็ได้ จะเรียกว่าอเจ้าก็ได้ <laughs> โอเคครับสำหรับในเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สัปดาห์แรกเนี่ย คุณครูต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงว่า เทอมที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันในสองหน่วยใช่ไหมครับ หน่วยแรกก็คือกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เราจะเรียนเกี่ยวกับทักษะทางวิทยาศาสตร์ ส่วนหน่วยที่สองเนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของแรงและพลังงาน ทีนี้พอเข้าสู่เทอมที่สองเนี่ยนักเรียนครับ คุณครูก็จะเริ่มที่เนื้อหาหน่วยที่สามนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารครับ เนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยเราไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า ครับ เรายังใช้หนังสือวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งอยู่นะครับ ไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า ครับ บทที่สามหรือหน่วยที่สามของเราเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารครับ แล้วเรื่องแรกของหน่วยนี้ที่เราจะเรียนก็คือการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับนักเรียนครูจะเกริ่นก่อนคร่าวๆนะครับนำเข้าสู่บทเรียนสักนิดนึง อยากให้นักเรียนเข้าใจคำจำกัดความนะครับ ประมาณสัก สี่ถึงห้า คำ คำแรกครับ เราไปดูกันคำว่าสารครับ สารคือสารคืออะไรนะครับ นักเรียนหลายๆคนอาจจะพอรู้บ้าง หรืออาจจะเคยได้ยินสารเนี่ยคือสิ่งที่มีมวลนะครับ มีมวลนะ มีปริมาตรนะครับ แล้วก็จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ครับ โดยมีคุณสมบัติในตัวของมันเองนะครับ แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับสถานะทางกายภาพหรือทางเคมีอาจจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สอะไรก็ว่าไป มีสีแตกต่างกัน มีกลิ่นแตกต่างกัน อุณหภูมิแตกต่างกัน นี่คือสารครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสารครับ เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ก็ถือว่าเป็นสาร แต่เป็นสารชนิดไหน สถานะอะไรก็ขึ้นอยู่กับเราจะจำแนกมันอยู่ในเกณฑ์นั้นๆนะครับคำต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงสถานะของสารครับ แน่นอนครับว่าสถานะของสารเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยได้ยินหรือพอรู้มาบ้างหลายๆคนครูเชื่ออย่างนั้นนะครับ สถานะของสารนะครับมีทั้งหมดสามสถานะครับ สถานะที่หนึ่งก็คือของแข็งนั่นเองครับ แน่นอนครับของแข็งจากภาพนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสถานะของสารที่เป็นของแข็งเนี่ยจะมีอนุภาคที่อยู่ชิดกันครับ มีช่องว่างระหว่างอนุภาคนิดเดียวเองนะครับ ดังนั้นนะครับ สารจำพวกที่เป็นของแข็งเนี่ยที่ครูเอาภาพมาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะ นะโต๊ะไม้หรือโต๊ะเหล็กอะไรก็ได้ โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ เหล็กปูน ทุกอย่างครับที่เป็นของแข็ง จะมีลักษณะมีรูปร่างที่คงที่ ซึ่งตัวอย่างสารที่มีสถานะของแข็งก็ได้แก่พวกหิน น้ำแข็งนะครับ หรือจะภาพนี้ก็ได้ ภาพเล็กๆที่อยู่ตรงข้างๆคำว่าสถานะของสารเนี่ยคุณครูตั้งใจให้นักเรียนมาเปรียบเทียบนะครับว่าอนุภาคของสารเนี่ยของแข็งจะเป็นสีส้มใช่ไหมครับ ของเหลวจะเป็นสีฟ้า และแก๊สจะมีสีเขียว เห็นไหมครับว่าความแตกต่างของมัน เนี่ยของแข็งก็คืออนุภาคจะเรียงชิดติดกันเป็นระเบียบแน่นมากทำให้สารที่มีสถานะของแข็งเนี่ย มีรูปร่างคงที่ปริมาตรคงที่นะครับ ตัวอย่างก็ตามภาพเลย ต่อไปเป็นของเหลวนะครับ นักเรียนของเหลวเนี่ยถ้าเห็นภาพด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่า ลักษณะอนุภาคของสารนะครับ จะมีลักษณะที่หละหลวมไม่ได้อยู่ชิดติดกัน ไม่ได้เป็นระเบียบเหมือนกับของแข็ง เพราะว่าของเหลวเนี่ย มีอนุภาคที่อยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งนะครับทำให้สารที่มีสถานะของเหลวเนี่ยรูปร่างไม่คงที่ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นน้ำ เลือดนะครับ หรือแม้กระทั่งน้ำนมที่ครูใส่ภาพไว้นะครับ จะเห็นว่า ของเหลวพวกเนี้ย ไม่ว่าจะไปเทใส่แก้วก็เป็นรูปทรงแก้ว เทใส่ขวดก็เป็นรูปทรงขวด เทใส่จานใส่ถ้วยก็เป็นรูปทรงตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองครับ ต่อไปเป็นแก๊สครับ ซึ่งแก๊สเนี้ยเป็นสถานะหนึ่งของสารที่มีอนุภาคเนี่ยอยู่ห่างกันมากครับ จะเห็นตามภาพเลยว่า อนุภาคเนี่ยมันอยู่ห่างกันแล้วก็ดูล่องลอยไร้ทิศทางนะครับ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคกันน้อยมาก สารที่มีสถานะแก๊สนะครับ จะมีรูปร่างไม่คงที่ไม่แน่นอน เช่นก๊าซหุงต้มนะครับ หรือแม้กระทั่งควัน หรือแม้กระทั่งไอน้ำต่างๆ พวกนี้ที่เราเห็นบนท้องฟ้าก็เป็นก้อนเมฆนะครับ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นสถานะแก๊สหมดเลย อีกคำหนึ่งนะครับนักเรียนที่ครูจะอธิบายเพิ่มเติมนั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นสองแบบครับ แบบแรกก็คือ การละลายครับ แน่นอนคำว่าการละลายเนี่ยนักเรียนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็เอาน้ำไปผสมกับของแข็ง ไม่ว่าจะน้ำกับน้ำตาลคนกันก็ละลายกลายเป็นน้ำเชื่อม น้ำผสมกับเกลือ ก็คนกัน ละลายกลายเป็นน้ำเกลือ อันที่สองครับ รูปแบบที่สองที่เราจะเรียนในวันนี้สัปดาห์นี้คลิปนี้นะครับ ก็คือ การเปลี่ยนแปลงสถานะ คำว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างที่บอกครับ สถานะมีทั้งหมดสามสถานะใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนจากแข็งเป็นเหลว จากเหลวเป็นแก๊ส หรือจากแก๊สมาเป็นเหลว หรือจากเหลวมาเป็นแข็ง ก็สลับกลับไปกลับมา นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสำหรับนักเรียนนะครับที่มีหนังสือเนี่ยก็สามารถเปิดดูไปพร้อมๆกับดูคลิปสอนของครูได้นะครับ ที่หน้า เจ็ดสิบหก ก็จะเป็นเนื้อหาที่ตรงตามหนังสือ แต่คุณครูเพียงแค่อาจจะไม่ได้หยิบยกมาจากหนังสือทั้งหมด เพราะว่า เนื่องจากว่ามันมีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ทดลองวัสดุต่างๆ ก็เลย จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความเหมาะสมสำหรับนักเรียนป ห้า ของเรานั่นเองสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือก็ ดูคลิปของคุณครู แล้วก็สามารถจดบันทึกลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ของคุณครูเพิ่มเติมได้นะครับ เริ่มที่การเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ เนื้อหาในวันนี้ ง่ายๆเลยครับนักเรียน การเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยมีทั้งหมด หก รูปแบบครับ หก นะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ทีละรูปแบบไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมยกตัวอย่างไปด้วย รูปแบบที่หนึ่งครับนักเรียนมาดูกันเลย การหลอมเหลวครับ โอเคแหละ ในหนังสือก็มีนักเรียนก็สามารถดูไปพร้อมกันด้วย การหลอมเหลวเนี่ย มันมีความหมายง่ายๆครับ ที่จะให้นักเรียนเข้าใจก็คือ การที่ของแข็งอะไรก็ตามครับของแข็งนักเรียนเลย จะเหล็ก จะน้ำแข็ง จะ เทียนอะไรก็ได้ที่ครูยกตัวอย่างมาตามภาพนี้นะครับ การที่ของแข็งเนี่ยได้รับความร้อนครับ ต้องได้รับนะ ได้รับความร้อนหรือเพิ่มความร้อนหรือจะจุดไฟหรือเอาไปต้มอะไรไปก็ช่าง ได้รับความร้อนแล้ว เกิดการหลอมเหลว กลายเป็นของเหลวครับ นะของแข็ง ได้รับความร้อน กลายเป็นของเหลว โอเคไหมครับ ตามภาพตัวอย่าง เช่นนำน้ำแข็งมาใส่ในแก้ว ตั้งไว้ที่กลางห้องหรือ หน้าบ้านหรือกลางแจ้ง น้ำแข็งได้รับความร้อน สักพักก็จะหลอมเหลวนะครับ กลายเป็นน้ำหรือเป็นของเหลว เทียนไขก็เหมือนกันครับ เมื่อจุดเทียนไข ความร้อนจากเปลวจากเปลวไฟตรงปลายเทียนนะครับ ก็จะทำให้เทียนไขนี้ หลอมเหลวกลายเป็นของเหลวนะครับ แต่สักพักมันก็จะเป็นของแข็ง แบบนี้ถือว่าเป็นการหลอมเหลวนะครับ การเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ รูปแบบที่สองครับนักเรียน รูปแบบนี้เป็นการกลายเป็นไอนะครับ หรือที่เราเรียกว่าการระเหยนั่นเองนะครับ นักเรียนจะเรียกคำติดปากนักเรียนจะเรียกว่าระเหยใช่ไหมครับ แต่ในภาษาทางการหรือศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าการกลายเป็นไอแล้วนะครับ นะ การกลายเป็นไอ ไอก็คือไอน้ำนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ไอ <coughs> ไม่ใช่นะ ไอน้ำนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากของเหลวกลายเป็นแก๊สครับ ของเหลวกลายเป็นแก๊ส โดยของเหลวนั้นต้องได้รับความร้อน จะต้ม จะเอาไปตากแดด จะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันได้รับความร้อนครับ ของเหลวไปเป็นแก๊ส นั่นคือการ กลายเป็นไอ หรือระเหยก็ได้นะครับ ต่อไปครับเป็นการระเหิด อันนี้จะชื่อใกล้เคียงกับระเหยระเหิดนะ นักเรียนต้องแยกให้ออก แยกให้ชัดเจนนะครับ อย่าสับสนและเข้าใจผิด การระเหิดคือการเปลี่ยนแปลงจากสถานะของแข็ง ไปเป็นแก๊ส ในภาพตัวอย่างนะครับคุณครูจะให้มาก็คือเห็นเม็ดๆไหมครับ นี่คือลูกเหม็นครับครูเชื่อว่านักเรียนไปเข้าห้องน้ำตามที่สาธารณะห้างสรรพสินค้าปั๊ม น้ำมันพวกนี้ก็จะเจอลูกเหม็นตามโถชักโครกตามจุดต่างๆของห้องน้ำ นะครับ เพื่อเอาไว้ดับกลิ่นตรงเนี้ยลูกเหม็นเป็นของแข็งใช่ไหมครับ ได้รับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ก็คือได้รับความร้อน ทำให้เกิดการระเหิดกลายเป็นแก๊สครับ กลายเป็นแก๊สคำว่าแก๊สก็คือเป็นไอขึ้นไปอ่ะ การที่เราได้กลิ่นหรือเป็นควันตรงนี้นี่ถือว่าเป็นแก๊สนะครับนักเรียน นะ อีกภาพหนึ่งครับภาพที่ครูให้ดูตัวอย่างก็คือ เป็นพิมเสนครับ พิมเสนเราจะเห็นว่าเป็นพิมเสนน้ำใช่ไหมมันก็ดมแล้วก็แบบนั้นก็ได้แต่นี้พิมเสนก็ถือว่าเกิดการระเหิดเช่นกัน นะครับเป็นของแข็งแล้วกลายเป็นแก๊สเมื่อได้รับความร้อนเท่านั้นโอเคนะครับจะสังเกตนะครับว่าการเปลี่ยนสถานะเนี่ย จะมีเหมือนกับเป็น ตัวพระเอกเลยที่เข้ามาทำให้เปลี่ยนแปลงก็คือความร้อนนั่นเองครับการเปลี่ยนสถานะต่อไปครับอันที่สี่นั่นก็คือการแข็งตัวนะครับการแข็งตัวที่ว่านี้ก็คือเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นของแข็งครับ ยกตัวอย่างจากตามภาพนะครับตัวอย่างตามภาพก็คือ ไอศกรีมนะครับหรือการทำน้ำแข็งนั่นเองจากของเหลวกลายเป็นของแข็ง โดยจะต้องสูญเสียความร้อนครับ คำว่าสูญเสียความร้อนนั่นก็คือ มันเย็นลงนั่นเอง นะแตกต่างจากสามรูปแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อสามรูปแบบสักครู่นี้มันเป็นการได้รับความร้อนแต่อันเนี้ย จะเป็นการสูญเสียความร้อน ของเหลวสูญเสียความร้อนกลายเป็นของแข็ง นี่คือการแข็งตัวนะครับต่อไปครับการควบแน่น แก๊สสูญเสียความร้อนเป็นแก๊สอยู่ดีๆเป็นไอน้ำเป็นควันอะไรก็ช่างเป็นแก๊สอยู่ดีๆสูญเสียความร้อน ทำให้กลายเป็นของเหลว ตัวอย่างเช่นการเกิดฝนนะครับตัวอย่างเช่นการเกิดฝน หรือแม้กระทั่งตามภาพนะครับก็คือ เวลาเราต้มน้ำเนี่ยนักเรียนน้ำมันเดือดใช่ไหมครับมันกลายเป็นไอ ขึ้นไปเกาะบริเวณฝาหม้อฝาหม้อ พอเกาะไปปุ๊บ ฝาหม้อตรงเนี้ยจากตอนแรกร้อนๆใช่ไหมครับมันสูญเสียความร้อน ตรงหลังฝาหม้อมันเย็นทำให้ใต้ฝาหม้อเนี่ยกลายเป็นน้ำ ก็คือเปลี่ยนจากแก๊สเป็นของเหลวต่อไปครับนักเรียนการระเหิดกลับก็ตามภาพครับเป็นการที่แก๊สเนี่ยสูญเสียความร้อนแล้วก็ทำให้เกิดกลายเป็นของแข็งเดี๋ยวไปดูการสาธิตอย่างง่ายคร่าวๆกันครับนักเรียนสามารถทำตามได้ที่บ้านนะครับ ครับนักเรียนเดี๋ยวมาดูการสาธิตอย่างง่ายๆนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสาร รูปแบบที่หนึ่งครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนสถานะในแบบของแข็งเป็นของเหลวก็คือการหลอมเหลวนั่นเอง เห็นไหมครับ น้ำแข็งเป็นก้อนๆเลย เดี๋ยวครูจะเทลงในแก้วนี้นะ เพื่อให้ดูการเปลี่ยนแปลงของสถานะสารจากของแข็งเป็นของเหลวยังไง ตั้งทิ้งไว้เลย ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นนะว่าน้ำแข็งในแก้วเริ่มเกิดการหลอมเหลวนะครับ หลอมเหลวนะครับนักเรียนไม่ใช่ละลาย เพราะมีอุณหภูมิจากอุณหภูมิปกติเนี่ยทำให้น้ำแข็งนั้นได้รับความร้อนทำให้เกิดการหลอมเหลวเป็นน้ำนั่นเอง สาธิตอย่างง่ายนะครับ เกี่ยวกับการกลายเป็นไอหรือว่าการระเหยนั่นเองครับ เห็นไหมว่าครูจะต้มน้ำในกาน้ำร้อนนะครับ แบบร้อนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการกลายเป็นไอนี้เป็นยังไง เห็นไหมครับ น้ำร้อนผุดๆเลย ไอชัดเจนไหมครับครับผมต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารที่เรียกว่าการควบแน่นครับนักเรียน การควบแน่นเนี้ยมันต้องเริ่มจากการเป็นไอก่อน ไอน้ำจากน้ำร้อนนะครับ จะลอยไปกระทบที่ฝาครอบแก้วนี้ เมื่อไอน้ำที่มันร้อนๆเนี่ยไปกระทบที่ฝาครอบแก้ว แล้วบรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันเย็นกว่า มันสูญเสียความร้อนนะครับ ทำให้ไอน้ำเนี่ยจากแก๊สเนี่ยกลายเป็นน้ำนั่นเอง หรือเป็นของเหลวนะครับ มาดูใกล้ๆอ่าดูนะครับ ตอนแรกฝาครอบแก้วไม่มีน้ำสักนิดหนึ่งเลย แต่หยดน้ำที่เกิดนั่นก็คือเกิดจากการควบแน่นนั่นเอง ตัวอย่างการสาธิตต่อไปนะครับนักเรียน นี่ครูใช้เป็นน้ำส้มเลย เผื่อครูจะชิมได้ด้วยนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารโอ้ในรูปแบบของการแข็งตัว อ่า น่ากินไหมครับ
พูดดังๆ
แล้วครูก็เตรียมน้ำแข็งด้วยนะครับ อ่า เพราะต้องเตรียมความเย็นเอาไว้ให้น้ำส้มนิดนึง การสาธิตในครั้งนี้นะครับ อยากให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็กลับไปทำที่บ้านนะครับ นำไปทำที่บ้าน จะทำกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือทำคนเดียวก็ได้ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเป็นการบ้านมาให้คุณครูนะครับ ดูตัวอย่างได้เลย อ่าเราใส่หมดลงไปครับ ต่อไปเดี๋ยวจะใส่เกลือนิดนึงนะครับ เกลือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ความเย็นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่คุณครูแนะนำเป็นเกลือเม็ดนะลูกนะ แต่จะเป็นเกลือแกงก็ได้ก็ลองดู จะเห็นไหมครับตามงานวัดนะ ไอติมแท่งนะ แท่งละบาทสองบาท กระบวนการก็คล้ายๆกันเลยครับ การแข็งตัวแบบนี้ ในการรัดถุงนะครับ อยากให้นักเรียนรัดให้แน่นๆนะครับ หรือจะใส่เป็นถุงซิปก็ได้นะลูก คุณครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะไม่ต้องซื้อเลยมากใช้ถุงแบบนี้ใส่เข้าไป อ่า อันนี้ก็ต้องรัดนิดนึง เผื่อไม่ให้น้ำแข็งกระชอกมาครับ โอ้อ่ะ จากนั้นทำการเขย่าครับ เขย่าไปสักประมาณ สองถึงสาม นาที ถ้าเย็นเนี่ยนักเรียนใช้มือ เอ่อ ใช้ผ้ามารองถุงก็ได้นะ อ่า เขย่าให้มันตัวน้ำแข็งเนี่ย โดนถุงน้ำส้มให้ได้มากที่สุดนะครับ นักเรียนต้องระวังนะครับ อันนี้ถุงรั่วแล้ว ถุงคุณครูรั่วแล้ว โอ้ยเย็น เย็นมือมากครับ เกลือนี่มันทำให้น้ำแข็งนี่เย็นเร็วมาก อุณหภูมิลดฮวบ โอเค จะเห็นนะครับว่าน้ำส้มที่คุณครูใส่นะครับ เริ่มที่จะแข็งตัวขึ้นแล้ว อืม เดี๋ยวเราจะกินน้ำส้มเกล็ดหิมะกันครับ ว้าว <laughs> อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการสาธิตการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ ในเรื่องของการแข็งตัว เปลี่ยนสถานะจากของเหลวนะของเหลวแบบเนี้ยมาเป็นของแข็งแบบนี้ ก็ไม่ได้แข็งมากอย่างกับน้ำแข็งหรอกนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะในรูปแบบหนึ่งนะครับ โอ้พลังเอลซ่า วู้ฮู้ฝากถึงนักเรียนนะครับ ก็สามารถสาธิตแบบนี้ถ่ายรูปขณะทำก่อนทำหลังทำส่งมาในอัลบั้มนะครับ หรือจะถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้คุณครูโอเคเลย แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าแอบเอาไปแช่ตู้เย็นหรืออย่าเอาอันที่มันแข็งมาอยู่แล้วนะลูกนะ โอเคนะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับเนื้อหา
วิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์แรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารสำหรับการสาธิตคร่าวๆเนี่ยก็จบลงไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นการสั่งงานนักเรียน คุณครูก็ไม่ได้ให้งานเยอะงานยากสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า ของครูนะครับเชื่อว่านักเรียนเนี่ยดูคลิปนี้ก็พอจะเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารบ้างแล้ว แต่สิ่งที่ครูอยากจะได้จากนักเรียนก็คือ การสาธิตหรือว่าการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสารครับ ซึ่ง งานหรือการบ้านในสัปดาห์นี้นะครับ งานหรือการบ้านในสัปดาห์นี้ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยสาธิต หรือจะเป็นการทดลองก็ได้ครับ การเปลี่ยนสถานะของสาร ในรูปแบบของการแข็งตัว นะครับ ในรูปแบบของการแข็งตัว นักเรียนจะใช้น้ำอะไรก็ได้ จะน้ำผลไม้หรือจะเป็นนม หรือจะเป็นน้ำอัดลมก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันเกิดการแข็งตัว โดยใช้วัสดุอุปกรณ์คล้ายๆครูจากที่ครูสาธิตให้ดูนะครับ จะเป็นน้ำแข็งป่นน้ำแข็งยูนิต จะใส่เกลือจะเขย่า จะเป็นหม้อจะเป็นชามอะไรก็ได้ได้หมดเลย นะครับ นักเรียนดูตัวอย่างการสาธิตของครูแล้วสามารถไปทำที่บ้านได้ นะครับ เชื่อว่าการทดลองหรือการสาธิตในครั้งนี้ นักเรียนจะสามารถทำตามได้แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เอาอุปกรณ์ที่ยากหรือเยอะหรือต้องซื้อเพิ่มอะไรมากมายครับ เป็นถุง ใส่ธรรมดา โอเคนะครับ ก็ครูหวังว่านักเรียนอาจจะ ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ทีนี้ครูขอทวนแล้วก็สรุปนิดนึงครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ก็เราจะพูดถึงสารใช่ไหมครับว่าสารคืออะไร สารก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ก็ ต้องมีมวลมีปริมาตรสามารถจับต้องได้ จับต้องไม่ได้ มีทั้งหมด สาม สถานะใช่ไหมครับ ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สครับ ซึ่ง สาม สถานะนี้สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะไปได้ตลอดเวลาครับ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนี้ มีสองรูปแบบ นะครับ รูปแบบแรกก็คือ การละลาย แบบที่สองที่เราได้เรียนเมื่อสักครู่นี้ก็คือการเปลี่ยนสถานะทั้งหกรูปแบบ มีการระเหิด การระเหิดกลับ การหลอมเหลว การแข็งตัว การกลายเป็นไอ แล้วก็การ ควบแน่น นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้การสาธิตต่างๆ แม้กระทั่งการแจ้งงานการบ้านของนักเรียน ก็หวังว่านักเรียนจะให้ความร่วมมือนะครับ ผู้ปกครองก็ ขอบคุณนะครับที่ใส่ใจนักเรียน ดูคลิปการสอนในครั้งนี้ สัปดาห์นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร สัปดาห์หน้านะครับ จะเป็นในเรื่องของการละลาย จะมีการทดลอง มีการสาธิตอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันในคลิปหน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย